สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ ว้าวสวยมาก โบสถ์ยามเย็นนะคะ โอ้ยหนาว อิตาลีค่ะเวนิส เราข้ามมาจากอีกฟากหนึ่งโดยเรือแบบคล้ายๆเรือโดยสารน่ะนะ คล้ายๆแบบเรือแท็กซี่ ไม่ไม่ไม่เรือรถเมล์เออเรือรถเมล์แล้วก็ข้ามมาที่นี่ แต่ว่าข้ามมาเข้าโบสถ์ไม่ได้ มันปิดแล้วปิดไวนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ข้ามกลับไปอีกใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะไรแต่ว่าตอนนี้หิวแล้วกำลังจะไปหาอะไรกิน ปากินไปหาอะไรกินกันไหม
อืม
เมื่อกี้มีถนนอันนึงเว้ยมีบาร์มีผับแบบเป็นที่รวมแหล่งวัยรุ่นอะโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวว่าจะไปตรงนู้นนะ เธอแต่จริงๆอะไปถ่าย vlog ตรงนู้นริมแม่น้ำแต่ให้กินเขาเสพโบสถ์ก่อนนะคะ bye bye เสพความสวยมาเสพงานศิลป์มา อย่าเพิ่ง bye bye เลยมึงจะ bye bye หลายๆรอบมา ไปดูโบสถ์ใกล้ๆกันไหม ค่าเข้า5 ยูโร แต่สำหรับทัวร์แบบถ้ามาแบบไม่ได้หลายวันอ่ะ ก็จริงๆ แค่เดินทางก็เหนื่อยแล้ว ถ้าเข้าไปต้องเผื่อเวลาเยอะๆอ่ะให้ดูข้างนอก เวลาสำคัญมากนะคะ การเที่ยว เพราะว่าคุณเดินทางเนี่ย ใช้เวลาข้ามเมืองมันหลายชั่วโมง ใครที่ทำแผนเที่ยวเนอะ ดูเรื่องเวลาดีๆ บางทีมันมีดีลง delay แต่รถไฟไม่ delay นะคะ สายไม่ได้แม้แต่1 นาทีมันออกเป๊ะเลย ยกเว้นเครื่องบินค่ะ วันนี้โดน delay มาเป็นชั่วโมง เธอแต่ถ้าไปตรงนู้นก็กลับแล้วนะ ก็คือเหมือนเนี่ยกลับล้อไปก็คือกลับแล้ว
ใช่
หรือจะไปกินข้าวในรูนั้น รูวัยรุ่น
หรือจะไปกินตรงโน้นแล้วแต่
ที่ไหน ตรงนู้นแพงกว่าเปล่าอ๋อไปกินร้านนั้นไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่